เจริญพร พบกันในซีรีส์ เก้า จุดปัจจุบันในโปรแกรมของ mrp ตอนที่ เก้า ชื่อตอนเป็นผู้ดูกับจุดปัจจุบัน O8 จุดที่ เก้า นี้มีชื่อว่า O8 O8 เป็นจุดปัจจุบันจุดสุดท้ายในโปรแกรมของ mrp O8 ย่อมาจากคำว่า Observer Base หรือว่าฐานจิตผู้ดู จุดสัมผัส O8 จะอยู่ตรงกลางระหว่างคิ้ว ตรงกลางระหว่างคิ้วนะ นำจิตมาสัมผัสตรงกลางระหว่างคิ้ว หรือว่านำจิตมาวางไว้ตรงกลางระหว่างคิ้ว O8 ตรงกลางระหว่างคิ้วนี้เป็นฐานของจิต O8 จะไม่ใช่ลม และจะไม่ใช่ชีพจร O8 เป็นฐานของจิตเฉยๆนะ เอาจิตมาวางไว้ที่ฐาน เป็นจิตผู้ดูตื่นรู้อยู่ที่ฐานอยู่อย่างนี้ การที่เรานำจิตมาวางไว้ที่ฐานหรือว่า O8 นี้หรือว่าตรงกลางระหว่างคิ้วนี้ เราจะไม่ยึดติดกับสิ่งใด เราจะเป็นผู้ดูนะ ไม่ใช่ผู้เล่นเหมือนเมื่อก่อน การที่เราเป็นผู้ดูอยู่ตรงนี้เนี่ย เราจะไม่ไหลหรือว่าจะไม่ไปยึดติดกับสิ่งต่างๆที่เข้ามากระทบ และเราก็จะแยกได้ว่าเรานั้นเป็นจิตผู้มาครองกายจริงๆ จากที่เราดำรงชีวิตหรือว่าใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ตั้งแต่เราเกิดมา เราอาจจะไปผูกกับสิ่งต่างๆ หรือว่าไหลไปกับสิ่งต่างๆที่เข้ามากระทบ ไปยึดติดกับสิ่งต่างๆ แม้กระทั่งกายนี้เราก็ยึดติด แต่การที่เราสัมผัสอยู่ที่ฐาน O8 นี้เป็นการไม่ยึดติดกับสิ่งใด แม้กระทั่งกายนี้ที่เรามาอาศัยอยู่เราก็ไม่ยึดติด วางจิตไว้ที่ฐาน เป็นจิตผู้ดูอยู่ตรงนี้ ตรงกลางระหว่างคิ้วนี้ และสิ่งที่เข้ามากระทบเราก็จะไม่ยึดติด และเมื่อเราสัมผัสรู้อยู่ที่ฐานนี้ ไม่ว่าเราจะมีสภาวะความรู้สึกของความสุข ความทุกข์ หรือว่าไม่สุขไม่ทุกข์ หรือว่าสภาวะอารมณ์ของความโลภ ความโกรธ ความหลง สภาวะความรู้สึก สภาวะอารมณ์เหล่านี้เนี่ย เป็นกระบวนการของการเกิดทุกข์ เราจะไม่ไหลไปกับสิ่งเหล่านี้ เราจะไม่ติดอยู่กับอดีต จะไม่ไหลไปกับอนาคต แม้สภาวะของจิตเอง ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกสภาวะอารมณ์ เราก็ไม่ไหลไปกับสภาวะเหล่านี้ เราจะเป็นจิตผู้ดู ตื่นรู้อยู่กับปัจจุบัน อยู่ที่ฐานตรงนี้คือ O8 และเมื่อเราสัมผัสฐานที่ O8 นี้แล้ว สิ่งที่เราจะสังเกตหรือว่าทำให้เรานั้นมีความเป็นปัจจุบันได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นก็คือ เราจะสัมผัสรู้ถึงพลังงาน หรือว่าพลังจิตของเรานั่นเอง เราสัมผัสรู้อยู่ตรงกลางระหว่างคิ้วหรือว่าฐานจิต O8 เราจะสังเกตถึงพลังจิตของเรา ลักษณะของพลังจิตของเราก็จะมีความเป็นหยางหรือว่าความเป็นหยิน พลังจิตของเรานั้นจะมีลักษณะความเป็นหยินหยางนั่นเอง ความเป็นหยางก็คือเวลาเราสัมผัสแล้วเรารู้สึกหนักหน่วง รู้สึกแน่น รู้สึกถึงความมากขึ้นหรือว่าเพิ่มขึ้นของพลังงาน นั่นคือความเป็นหยางนะ แต่ถ้าเราสัมผัสอยู่ที่ O8 ตรงกลางระหว่างคิ้วนี้แล้วเนี่ย เรารู้สึกเบาขึ้น พลังงานนั้นจางลง หรือว่าเบาลง หรือว่ารู้สึกเย็นลง นั่นคือความเป็นหยินที่เกิดขึ้น พลังงานตัวเดียวกัน แต่ลักษณะแตกต่างกัน ก็คือมากขึ้นกับลดลง ก็คือความเป็นหยางและความเป็นหยินนั่นเอง พลังงานหรือว่าพลังจิตเหล่านี้เวลาเราสัมผัสอยู่ที่ฐานที่ O8 จะทำให้เรานั้นได้เรียนรู้ถึงพลังงานของเราเอง ในขณะที่เราเรียนรู้ถึงพลังงานหรือว่าพลังจิตเหล่านั้น เราก็จะมีความเป็นปัจจุบัน เราจะไม่ไหลไปกับสิ่งต่างๆที่เข้ามากระทบ ถึงแม้แต่สภาวะของจิตเอง ก็จะไม่ไหลไปกับสภาวะเหล่านั้น แม้แต่ความคิดจินตนาการ เราก็ไม่ไหลไปกับความคิดและจินตนาการ เราจะเป็นจิตผู้ดู ตื่นรู้อยู่กับปัจจุบัน อยู่ที่ฐานคือ O8 เอาจิตมาวางไว้ที่ฐานนี้นะ ตื่นรู้อยู่กับปัจจุบันอยู่ที่ฐานจิตผู้ดู O8 นี้เป็นฐานจิตผู้ดู ฝึกฝนทุกข์บ่อยๆนะ ดีกว่าปล่อยให้ตัวเราเองนั้นเป็นทุกข์ ทุกข์คอยเบียดเบียน หมุนเปลี่ยนเวียนมา สติช่วยเตือนว่า เดี๋ยวมันก็ดับ จงใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แล้วพบกันใหม่ในโปรแกรมของ mrp เจริญพร